สวัสดีค่ะวันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่ามาดูมาดูลูกศิษย์ฝึก <laughs> วันนี้ฝึกจริงๆ <laughs> วันนี้ลูกศิษย์เขาสั่งเตาไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่นะคะ มาลองเตาได้ตัวเองเลยนะคะ อ่า จอเข้าหาตัว หมุน อ่า อันนั้นแบ่งไปหน่อย โอเค เดี๋ยวครูจับมือให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจับมือให้นะคะ อ่า อันนี้เตาไฟฟ้านะคะ อันนี้เตาไฟฟ้านะคะ ลูกศิษย์มาลองด้วยมือตัวเองนี่ค่ะ มีขนมสวยแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ต้องปรับอะไรเลย นี่ฝีมือลูกศิษย์นะคะ นี่นะคะ อ่า ลูกศิษย์มาจากไหนนะคะ
จากเดนมาร์กค่ะ
<laughs> จากเดนมาร์กเนาะ
<laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลยมาเรียนก่อน
<laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลย ลงเครื่องก็มานี่เลยเนาะ
มาลงเครื่องมาเลย
เออนี่นะคะนี่สั่งเตาไฟฟ้าไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะ เออเพิ่งจะกลับมาถึงก็มาแวะเรียนมารับเตานะคะ
อืมมารับเตา
เออเป็นไงคะขนมครูอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะสวยมากครูก็สวยด้วยใจดีด้วยใจดีอย่างใจดีเลย
<laughs> ดีใจด้วยนะคะ ที่ชอบขนมครูเนี่ยนะ
จ้า
เนียนเหมือนเนียนเนียนเหมือนหน้าคนสั่งเตาเลยเห็นไหม
ครูน่ารัก <laughs> ร้อนมันใจร้อนมาก
ไว้ขอบคุณมากที่ไว้ใจนะคะโอ้โอนเงินมาตั้งแต่ต้นปีเนาะ
จ้า เออ ยังไม่ได้เตายังเพิ่งมาเอาเตา
เออเออ ห่วงเตาห่วงเตาจองเตาไว้
อืม อืม
นานมากแล้วในขนมสวยถูกใจไหมคะ
อืม
ขนม
ถูกใจค่ะสวยมากอร่อยมาก
อ่าถูกใจขนมอร่อยเนาะ
เอาลูกสะใภ้มาเรียนด้วย
อืมเดี๋ยวสั่งเตาให้ลูกอีกเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้
อืม เรียนไก่ทอดอีกต่างหาก
เรียนไก่ทอดอีกเนาะอ่า วันนี้จะได้ทั้งสองอย่างไปเลยเนาะนี่นะคะนี่ฝีมือของลูกศิษย์
จะได้ไปดูวิดีโอด้วยค่ะนี่
<laughs> เรียนทาง YouTube ไม่ไหวใช่ไหม
เรียนทาง YouTube ไม่ได้
เออเรียนยังไงก็ไม่ได้นะโอ้ไม่ได้หรอกเขาเขาเอาแต่ยอดไลค์ยอดวิวเขาไม่ได้เอาไม่ไม่กับไม่ได้อาชีพจริงจังอะเนาะอ่า
อืมมันไม่ได้หรอก มันไม่ได้ ใช่ ใช่ ใช่
มาที่นี่ครูสอนทุกอย่างนะคะนี่นะคะ ฝึกทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลยนะคะนี่นะใส่ไส้ใส่ครีมนะคะ
ใช้ด้านนั้นเออปาดไป
อ่า เตาของครูก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะตั้งแต่มานี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะนี่นะคะเขาจะอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ อ่าเขียวแดงเขียวแดงช่างเขาเขาจะมีตัวตัดอัตโนมัตินะคะ หยอดควักหยอดควักอย่างเดียวรอขอบรอขอบสีเหลืองๆนะนะโอเคควักหยอดควักหยอดอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะมีตัวอัตโนมัติเลยนะคะ ขนมจะสวยทุกชิ้นเห็นไหมคะไม่มีด่างไม่มีดำนะคะเห็นนะคะ ไม่มีด่างดำเลยนะคะเนี่ย
หมดหมดอันนี้ก็พอแล้วแหละมั้ง
อัตโนมัติไปเลยนะคะโอเค สนใจก็ทักเข้ามานะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะอ่าครูเปิดบ้านสอนให้ที่ซอยวัชรพลท่าแรงบางเขนนะคะอ่าวันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนขอบคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ